สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องแนนก็อ่าอยากกินแกงหอยจุ๊บนะคะ หอยหอยหอยขมใช่ไหม น้องแนนก็เลยไปซื้อมานะคะ แบบที่เขาเขาเขาต้มเสร็จแล้วอ่าเขาแกะเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นถุงมาถุงละสี่สิบบาทนะคะ ซึ่งเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่เคยทำให้กินแล้วน้องแนนกินอร่อยมาก น้องแนนกินแบบไม่อยากหยุดกินข้าวเลยอร่อยมากเลยคนเดียว ก็วันนี้ก็เลยซื้อมากินอีกนะคะ ก็วันนี้ก็แม่ไม่ได้ทำให้นะคะ ก็ให้พี่นัททำให้ไม่รู้รสชาติจะเหมือนแม่หรือเปล่า แต่ก็ไม่เหมือนหรอก
ให้แม่ทำมาแล้ว
นะ
ให้แม่ทำมาแล้ว
ให้แม่ทำอีกเหรอ ถ้าแม่ทำก็อร่อยนะคะแต่ถ้าพี่แนทพี่นัททำก็ไม่ไม่การันตีเหมือนกันว่าจะอร่อยแบบแม่หรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้น้องแนนก็เตรียมตะกร้ากับมีดไว้นะคะ เพื่อที่จะไปตัดผักที่ต้องใส่ในแกงนะคะ ซึ่งผักก็น้องแนนเรียกไม่ถูกว่าผักอะไร รู้แต่ว่าชะอมนะคะ อีกอันหนึ่งไม่รู้จักไปเดี๋ยวเรา
ชะอมแล้วก็ชะพลู
ชะพู ไม้ชะพูเหรอ
เออ ใช่
ที่เขากินกับหมาก ใช่ไหมอ่ามะนาวเราร่วงอีกแล้ว โน่นลูกนึงนี่ก็ลูกโอ้นี่ก็อีกสองลูกทำไมช่วงนี้ร่วงเยอะจังเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ยิ่งลูกเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งร่วงเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยมันมันห้อยดินเนี่ยเห็นไหมมันตกมันตกดินอ่ะ
มาดินใช่แม่ไม่ให้เก็บ ถ้ามันไม่ไม่ไม่ถ้ามันไม่ร่วงก็ไม่ต้องเก็บ
ทำไมอ่ะ
แต่นี่อ่ะน้ำเต็มแล้วนะเนี่ยเนี่ยสองลูกเนี่ย
อ๋อ ใช่มันใหญ่มากเลย
สี่ลูกนู่น
นู่นอ่ะ
น้ำมันจะลื่นๆเนี่ยน้ำเยอะมากเดี๋ยวน้องแนนเก็บอันที่
ผิวมันจะมัน ผิวมันจะแบบ เกลี้ยง
นี่ไงร่วงเห็นไหม ร่วงลูกหนึ่ง แล้วก็นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ เราไม่ต้องเก็บกินหรอกแค่ร่วงเราก็เก็บอันที่ร่วงก็พอแล้วเราไม่ต้อง
แค่ร่วงก็กินไม่ไม่พอแล้ว
กินไม่หมด ไม่พอไม่ได้กินไม่หมดข้างในอีกลูกหนึ่งนะคะ ฮึบ อ๋อจับทิ่มหัว โอ้ข้างในนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆร่วงเยอะจังเลยอ่ะเสียดาย แต่เยอะมากอันนี้ห้อยดินก็เยอะ อ๋ออันนี้อันนี้ก็ไม่ร่วง อันนี้โอ้ลูกใหญ่มากเลย
โอ้ลูกใหญ่มาก
พ่ออันนี้ลูกใหญ่มากเห็นไหม
อ่า
เท่ากำปั้นเลยอ่ะ
ไหน
นี่นี่ เก็บไม่ได้ ยังไม่ร่วง เท่ากำปั้นเลยโอ้โอ้โอ้ทิ่มหัวเท่านี้เลยอ่ะ นี่ร่วงอีกลูกนึง
ร่วงแล้วเหรอ
นี่ไง
ไม่นะมันยังไม่ได้แล้วมันทิ้งไปเลย
ร่วง ได้จ้ะมีน้ำจ้ะ น้ำดี ร่วงตั้งสี่ห้าลูกนะ เมื่อเช้าแม่ก็เพิ่งเก็บไป ห้าลูก ไม่เป็นไร
สวนข้างล่างดูเกลี้ยงมากเลย ไอ้ต้นนี้เริ่มขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้ว เมื่อวานหนูก็ไปปลูกกระชายกับแม่
เนาะ
ไปขุดดินให้แม่แม่ไม่ได้ดังใจแม่แม่ไม่ไม่ได้เลยแม่ทำเอง ไป เราเก็บชะอมก่อน
ชะอมชะอม
ชะอมนี่ก็
สาวรสออกลูกเพียบเลยนะ
เทียบใช่แล้ววันนั้นหนูถ่ายคลิปหนูก็พูดอยู่แต่หนูนึกไม่ออกว่าต้นอะไรลูกอะไรนี่แหละหนูก็เลยเรียกไม่ถูก
ถ้าเรียกว่าสาวรส
งงไงลืมไงอ่ะช่วยถือหน่อยค่ะ ลืมไงเรียกไม่ถูกไงก็เรียกว่าต้นอะไรไม่รู้แค่ชี้ให้เฉยๆบางทีก็ลืมเหมือนกัน ว่าต้นอะไร มีดแบบนี้ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านจะซื้อไปให้พ่อที่บ้านใช้ เพราะว่ามัน
ถึงป่ะ
ถึงจ้ะ ว่ามันดีมากๆอ่ะ
ชะอมต้องใส่เยอะถึงอร่อย
วันนั้นก็เราตัดเป็นนิดเดียวเอง นี่นี่มีตาเล็กๆแล้วพอเราตัดไปแล้วรอบนึงไง
อันเล็กๆไม่ต้องตัดใหญ่
ไม่มีจ้ะมันมีแค่นี้
ๆนู่นข้างใน
ต้นนี้มันมีหนอนหรือเปล่า ไม่ค่อยชอบหนอนไม่ค่อยชอบหนอนเท่าไหร่ โอ้โอ้โอ้
ระวังระวัง
ชะอมเราก็เราปลูกไว้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้มีกินมีใช้ เนาะ
อืม
มีดดีมากเลยปลื้ม นี่แล้วก็
ชะอมไม่รู้ได้ไงว่าจะมีกินมีใช้
มีกินก็พอพูดเกินไปไง ย้อนกลับไหมล่ะมีกิน
เอ้ยมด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 
ไหน
นู่นน่ะต้นนู้นน่ะ หลายยอดเลยนู่นน่ะต้นเล็กอ่ะ
อ๋อนี่ไงตัดนี่ยังไม่หมด แต่ยอดมันไม่ค่อยสวยหรอกมันมันมันเล็ก อ๋ออ๋อ
อืม
มดมดมดกัดหน้า
ยอดใหญ่
นี่ เก็บไม่ค่อยเรียบร้อยเลย
อืมไป อ่ะ
แล้วก็ใบชะพลูนี่เหรอ
ใช่แล้ว
เก็บยอดอ่อนหรือว่ายอดอะไรเนี่ย
ยอดอ่อน
แค่นี้ แบบนี้หรือเปล่า
อ่าต้องดูแบบอย่างเงี้ย
ยังไง ยังไง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสามใบได้
แค่สามใบเหรอ
มันไม่งามอืม
คือจะเอายังไงนะตัดตัดออกมาเลยใช่ไหม
ใช่
อย่างเงี้ยนะ
ใช่ เนี่ย
ปิดไว้
อันนี้ตัดสองใบ คือมันแก่เกินมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันกินไม่ได้
อ๋อ
มันจะเหนียว
วางไว้
นี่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 
ได้สองใช่ไหม
อืม
สวยอยู่
นู่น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 
นี่นะได้สอง
ใช่
นี่อีก
ใช่สองใบสองใบพอแล้วมันไม่ค่อยงาม นี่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 
เราปลูกกินเองนะเราก็ปลูกไว้แบบ
ใช่
ใส่เยอะไหม
ก็ใส่เยอะมันก็อร่อยไง
นี่หลุมอะไรแม่ขุดไว้เหรอ
ต้นนี้ต้น
ต้นมะพร้าว
ต้นเอ้ยไม่ใช่ ต้นมะพร้าวเหรอต้นกล้วย
ต้นอะไร เคยเคยเห็นแม่ปลูกต้นมะพร้าวไว้ต้นหนึ่งอะอยู่ไหนอะ
ต้นกล้วยต้นกล้วย ต้นกล้วย
มะพร้าว
มะพร้าวไม่อยู่แล้ว
ตายแล้วเหรอ
อืม
แต่บ้านหนูไม่มีในใบนี่
นี่ไงนู่นน่ะใบใหญ่ๆ
นี่เหรอ
สองใบ
ได้ยังจ๊ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว มา
พอได้เหรอ เราเอาอีก
เอาอีกนิดนึงข้างในใบเล็ก
ได้ใบสองใบก็ได้อยู่ ชอบมีดอันนี้มากเลย
พอยัง
ไม่รู้สิ
พอแล้ว
โอเค อันนี้ใบสวยๆหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปล้างแล้วก็ไปเด็ดแล้วก็ล้างทิ้ง
ก็เยอะอยู่นะไป โอ้ย
ต้นขิงแม่ออกเพียบเลย
โอ้ย ดูใบมังคุดเราด้วย
ต้นที่ต้นทุเรียนของเรา อืม
ไหน ไหน
นั่นไง ยังไม่ได้ปลูก
อ๋อ
เดี๋ยวซื้อที่
มะนาวอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วลูกนึง
ซื้อที่ตรงนี้ให้ได้ก่อน
<laughs>
แล้วเราก็จะปลูกทุเรียน
เห็นไหม
ในสวนหลังบ้านนะครับมีทุกอย่าง นี่มีทุกอย่างเลย
นี่นะคะ ไปตัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแนนก็จะเอามาเด็ด เด็ด กลัวพูดผิด แล้วก็เอาไปล้างนะคะ อันนี้ที่เขากินหมากไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละอย่างกัน
แสดงว่านี่ในปลาที่เคยเห็นก็น่าจะเป็นใบนี่แหละ มันมันกินแบบนี้แต่ก็
ใช่ในป่ามันจะมี
ใช่ไหม
คล้ายๆกันแต่ว่าในป่ามันจะเป็นแบบเขียวๆมันจะ
เยอะมาก
กลิ่นมันจะคล้ายๆกันแหละแต่ว่ามันไม่ใช่แบบที่เขากินกัน
อ้าวเหรอ
กินกันเป็นแบบต้องอยู่บ้าน
อ๋อ
ในป่ามันก็มีนะ สมัยเด็กๆอ่ะพี่เคยเห็นอยู่นะ
เยอะแต่บ้านหนูจะไม่มีแบบนี้ แบบนี้เขาจะไม่เอามาปลูกมันอยู่ในป่า แต่ที่เขาเอามาปลูกอะที่กินกับหมากได้ แต่คิดว่าถ้าคนมันไม่มีจริงๆอะอันนี้เขาก็น่าจะกินแหละเนาะมันกินเดียวกันไง แล้วถ้าอะไรที่ทำอาหารได้อะน่าจะกินได้ใช่ไหมล่ะ คนแก่คนเฒ่าอะเนาะ โอ้ ร่วงร่วง ไม่ต้องไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมทั้งใบเลยเหรอ
ต้องหั่นด้วย
ต้องหั่นยังไงอ่ะ
ก็ซอยๆแหละ
อันนี้ไม่เอาเนาะแก่ไป
ถ้าแก่ไปมันก็หอมแต่ว่ามันจะเหนียว
อ๋อ เสร็จแล้ว ลังหนึ่ง
งั้นดูเยอะไหม
ไม่เยอะเลย ได้ไหม
ก็ ก็พออยู่นะ
พอเนาะ
สำหรับหนึ่งหม้อ
เพราะหอยเราก็ไม่ได้เยอะ
อืม
อันนี้ก็
อันนี้ต้อง ต้องเอาเฉพาะใบมันก้านไม่เอา
นี่แบบนี้ไม่เอาเลย ก้านอ่อนๆก้านอ่อนๆได้ไหม
เอาใบมัน ได้
นี่ก็ต้องรูดเอา
ใช่แล้ว จะได้ไม่ติด
นี่ไง อ่อนมาก แต่ชะอมอ่ะถ้าเป็นบ้านหนูจะทำกินแค่ ทอดไข่แล้วก็ลวกจิ้มแล้วก็กินสดอันนี้ได้ไหมไม่แก่
อืม ได้เอาใบมัน
แต่ตำไอใส่แกงแบบนี้ไม่มี
เนาะ
ใช่ไม่มี
มันแก่เปล่า
ได้อยู่
อืมแก่
แก่แล้ว
อืมนี่ไง
ขัดออก แต่พ่อจะไปเก็บมีอยู่ต้นหนึ่งในป่า พ่อก็จะเอาไปเก็บ เก็บมาเพื่อที่จะเอาไปขายอ่ะ มีต้นเดียวที่อยู่ในป่านะแล้วตรงนั้นอ่ะจะเป็นที่ที่เมื่อก่อนเคยเป็นสงครามอ่ะแล้วก็มีกระดูกคนด้วย
เหรอ เหรอ
ใช่ พ่อเคยไปเก็บก้อนหินเขาเรียกว่าหินดินดินดินสอ ดินสอใช่ไหมที่เขียนเขียน เพราะว่าหินน่ะเก็บมาแล้วก็ขูดกับนิ้วนะคือเป็นดินสอเลยแบบเขียนหนังสือได้ พ่อก็ไปเก็บแล้วก็ไปขูดขูดแล้วก็เจอกระดูกคน เจอตรงนี้แถวนี้ จากนั้นก็ คนเขาก็รู้กันหมดแหละถ้าหมู่บ้านเขาก็จะรู้กันว่าตรงนี้เคยเกิดสงครามกะเหรี่ยงมาแต่ก็นานมากแล้วตั้งแต่สมัยแบบว่า พ่อเด็กๆแล้วมั้ง สมัยนู่นๆเลยอ่ะ พ่อก็ไปเก็บมาชะอมแต่ละทีนี่เป็นกระสอบเลยเก็บมาขาย ส่งให้น้านั่นไงนะที่เราเคยไปย่างกุ้งอ่ะนะ
อืม
น้าพูดมากอ่ะ <laughs> น้าน้องแนนเอง พูดมาก เจอเจอพี่นัทเนี่ยคุยกับพี่นัทคุยไม่รู้เรื่อง คุยคนละภาษา คนนั้นก็โอ้ขยันพูดจังแต่ไม่รู้เรื่อง น้องแนนก็นั่งแปลให้ แต่แกก็นิสัยดีเนาะยังพาเราไปโน่นไปนี่เนาะ
อืม
น้าแท้ๆ น้องสาวแม่หน้าเหมือนแม่มาก โอ้หมดกัด ก็ตอนนี้นะคะน้องแนนก็ ทำผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นชะอมนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ชะพลูนะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องแนนก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องแนนจะล้างไว้นะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นแม่นะคะที่เป็นคนแกงนะคะเพราะว่าถ้าเราแตะแกงกินกันเองอะแม่อร่อยแน่ๆ ฝีมือแม่ ก็ตอนนี้น้องแนนขึ้นไปหุงข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวแม่รดน้ำผักเสร็จเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นมาทำให้นะคะเดี๋ยวน้องแนนหุงข้าวแล้วก็ทำข้าวหนึ่งตันแล้วเดี๋ยวน้องแนนลงมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่ง นะ
ถือกล้องไปให้แม่ พาไปดูแม่รดผักหน่อยอ่ะ
พาไปซิเธอ
ก็เธอสิเธอเป็นคนดำเนินเรื่องให้พี่พานี่อ่ะ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูนะครับแม่กำลังรดผัก
ลงเหรอ ฉันบอกว่าฉันจะขึ้นไปหุงข้าวแล้วทำข้าวลูกว่าข้าวจะเสร็จว่าลูกจะได้กินข้าว
ก็นั่นแหละก็ไปแป๊บนึง
อืมนะ ก็ตอนนี้น้องแนนก็ทำผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแนนพาไปดูแม่รดน้ำผักกันดีกว่านะคะเอ้าทำไมเราไม่เห็นอ่ะมันได้แค่นี้เอง
ก็เอากล้องไป
โอ้ ไปลงไปสิลงไปดูด้วยใช่ปะ
ไปเลย ไปเดินไปตรงนี้
นี่นะคะตอนนี้แม่ก็กำลังรดน้ำผักอยู่ที่จริงน้องแนนบอกว่าน้องแนนจะทำให้แหละแต่แม่ไม่ให้ทำ นี่ ก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบที่น้องแนนเคยขุดอ่าหลุมไว้กับแม่ ขยายกล้องหน่อย เป็นต้นกระเจี๊ยบที่เคยขุดไว้นะคะ ก็นี่นะคะ แกงหอยที่แม่ทำเสร็จเรียบร้อย เราก็พร้อมที่จะตักไปทานนะคะ
น่าทานมาก
วันนี้แม่ทำแบบรสเผ็ดนะคะวันนั้นเราไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่วันนี้เผ็ดเผ็ดก็ดีเหมือนกันเพราะน้องแนนชอบกินเผ็ดมาก เดี๋ยวเราจะตักไป ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกินสองมื้อแต่ไม่รู้ว่าจะได้สองมื้อหรือเปล่าว่าอร่อยมาก
ไม่ได้หรอกมือเดียวหมดแล้ว
น้องแนนชิมเมื่อกี้นะโอ้ ฟ้าประทานเลยน้องแนนบอกอย่างนี้ อร่อยมากๆ ตักไปครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ โอเคแค่นี้พอ หมดแล้วค่อยมาตักใหม่ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะทอด ทอดไก่ไว้ไม่ใช่ไก่เป็นเป็นหนังไก่ชุบแป้งทอด ทอดไว้นะคะในหม้อนี้ เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะทอดไปประมาณกี่นาทีอะ ไม่ถึงสิบนาทีหรอก
สิบนาที
ตอนนี้ก็เหลือประมาณห้านาทีนิดๆก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะนี่ เดี๋ยวน้องแนนจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็น้องแนนขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะคะทานข้าวก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับน้องแนนแล้วก็ครอบครัวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ถ่ายคลิปไหมอ่ะถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปหรือเปล่า